สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาพบกันในช่อง Than กมลาอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาใน EP 9 เป็นเรื่องของพระวิธูรบัณฑิต เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมารับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ พระวิธูรบัณฑิต วิทูรชาดกเป็นชาดกที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าถึงเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์ เมื่อครั้งเกิดเป็นวิธูรบัณฑิต ทรงมีปณิธานที่จะบำเพ็ญสัจจบารมี วิธูรบัณฑิตปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก อุทกนิกายชาดกมหานิบาต และอรรถกถาขุททกนิกายชาดกมหานิบาต ขณะตรัสเล่าเรื่องวิธูรบัณฑิตนั้น พระพุทธองค์ประทับที่พระเชตวันมหาวิหาร อารามที่ท่านอนาถบิณฑิกะเศรษฐี ซึ่งซื้ออุทยานของพระกุมารพระนามว่าเชตะ สร้างถวายพระองค์ วันหนึ่ง พวกภิกษุสนทนากันที่โรงธรรมสภาว่า ท่านทั้งหลายน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนัก พระบรมศาสดาทรงมีพระปัญญามาก มีพระปัญญาเฉียบแหลม ทรงตอบโต้คำของคนอื่น ตอบปัญหาลึกซึ้งที่กษัตริย์และพวกบัณฑิตตอบด้วยกำลังแห่งปัญญาของพระองค์ให้เขาเหล่านั้นสิ้นพยศ แล้วให้ตั้งอยู่ในสรณะและศีล ให้ดำเนินไปตามหาทางอันจะทำให้บรรลุพระนิพพาน พระบรมศาสดาเสด็จมาตรัสถามว่า พวกเธอนั่งสนทนาเรื่องอะไรกัน เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย การที่ตถาคตได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ แล้วสามารถแก้คำพูดที่คนอื่นกล่าวให้ร้าย และแนะนำชนทั้งหลายได้เช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องน่าอัศจรรย์ เพราะว่าแม้เมื่อตถาคตยังไม่ได้ตรัสรู้กำลังแสวงหาหนทางที่จะได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณในชาติก่อน ก็มีปัญญาแก้ปัญหา แก้ข้อกล่าวหาที่คนอื่นกล่าวให้ร้ายได้เหมือนกัน ในกาลที่ตถาคตเกิดเป็นวิธูรบัณฑิต ตถาคตทรมานยักษ์เสนาบดี นามว่าปุณกะ ด้วยกำลังญาณบนยอดเขากาลคีรีบรรพต ทำให้หมดพยศ ให้ตั้งอยู่ในศีลห้าจนยอมมอบชีวิตให้ตถาคต ครั้นตรัสแล้วก็ทรงนิ่งโดยดุษณีภาพ พวกภิกษุกราบทูลอาราธนาจึงทรงนำเรื่องในอดีตชาติมาตรัสให้หมู่ภิกษุทั้งหลายฟัง ณ วิคาชินาอุทยาน พระเจ้าธนัญชัยโกรพราชได้พบชายสามคน คนที่หนึ่งเป็นพระอินทร์แปลง คนที่สองเป็นพญาครุฑแปลง คนที่สามเป็นพญานาคแปลง ทั้งสี่มาที่อุทยานแห่งนี้ ก็เพื่อหาวิเวกรักษาศีลอุโบสถ และได้สนทนากันว่าใครจะรักษาศีลได้ดีกว่ากัน พระอินทร์กล่าวว่าศีลของพระองค์ดีกว่าผู้อื่น เพราะพระองค์ได้สละสมบัติบนสวรรค์มารักษาศีล ส่วนพญาครุฑกล่าวว่าศีลของตนดีกว่าเพราะว่าไม่จับนาคกินเป็นอาหาร และพญานาคกล่าวว่าศีลของตนดีกว่าเพราะตนไม่เคยโกรธพญาครุฑผู้เป็นศัตรู และพระเจ้าธนัญชัยโกรพราช กล่าวว่าตนหลีกหนีสิ่งที่ยั่วยวนในวังเพื่อมารักษาศีล ฉะนั้นศีลของตนดีกว่าใคร แต่แล้วทั้งสี่ก็ยังสรุปไม่ได้ว่าใครรักษาศีลได้ดีกว่ากัน พระเจ้าธนัญชัยโกรพราชจึงพามาหาวิธูรบัณฑิตให้ช่วยตัดสินปัญหา ซึ่งวิธูรบัณฑิตนั้นเป็นบัณฑิตประจำราชสำนักของพระเจ้าธนัญชัยโกรพราช มีหน้าที่ถวายความรู้ด้านต่างๆแก่พระราชา เมื่อวิธูรบัณฑิตได้ฟังเรื่องราวก็วินิจฉัยว่าสิ่งที่กษัตริย์ทั้งสี่ได้ทำนั้นล้วนเป็นความดีเสมอกัน หากแต่ทำในฐานะในโอกาสต่างกัน หากมีพร้อมอยู่ในบุคคลใดก็จะทำให้สงบระงับจากสิ่งเลวร้ายหรือบาปกรรมได้ กษัตริย์ทั้งสี่ทรงพอพระทัยในข้อวินิจฉัยของวิธูรบัณฑิตมาก เมื่อพญานาคกลับถึงนาคพิภพแล้วก็ได้เล่าให้นางวิมาลา ผู้เป็นอัครมเหสีฟัง นางเกิดศรัทธาอยากฟังธรรมบ้าง จึงวางแผนให้พญานาคไปนำวิธูรบัณฑิตมายังนาคพิภพ นางหาอุบายโดยการแกล้งนอนป่วยไม่ได้ออกไปเฝ้าพระสวามีเหมือนแต่ก่อน พญานาคเสด็จมาเยี่ยมพระนาง นางกราบทูลว่าที่ป่วยเช่นนี้เพราะอยากได้หัวใจของพระวิธูรบัณฑิต พญานาคตรัสว่าอยากได้หัวใจของวิธูรบัณฑิตก็เปรียบเหมือนอยากได้ดวงอาทิตย์ ยากที่จะเข้าถึงตัวได้ เมื่อริทันตีผู้เป็นธิดาทราบเรื่องนางจึงกราบทูลว่านางวิมลาว่าจะขึ้นไปยังโลกมนุษย์แล้วนำหัวใจของวิธูรบัณฑิตมาถวายให้ ณ ชายฝั่งมหาสมุทรข้างป่าหิมพานต์ มีภูเขากาลคีรี ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ นางอิริทันตีขึ้นมาจากนาคพิภพแล้วเหาะไปปรากฏตัว พร้อมทั้งขับร้องเพลงว่า ผู้ใดนำหัวใจของวิธูรบัณฑิตมาถวายมารดาของข้าพเจ้าได้ ข้าพเจ้ายินดียอมเป็นเมียของผู้นั้น ขณะนั้นปุณณกยักษ์พร้อมควบม้าสินธพเหาะผ่านมาพบเห็นนางก็เกิดรักใคร่หลงใหลจึงรับอาสาจะนำหัวใจของวิธูรบัณฑิตมาถวายให้ได้ นางอิริทันตีจึงได้พาปุณณกยักษ์มาเฝ้าพระบิดาและพระมารดาในนาคพิภพ ปุณณกยักษ์เหาะไปเอาแก้วมณีดวงหนึ่งที่ภูเขาเวปุละ แล้วตรงไปยังเมืองอินทปัตถ์ แคว้นกุรุ เพื่อท้าพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชเล่นกา โดยพนันว่า ถ้าหากพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชชนะจะได้แก้วมณีวิเศษและม้าสินธพ แต่ถ้าแพ้จะต้องให้สิ่งที่ปุณณกยักษ์ต้องการเป็นข้อแลกเปลี่ยน เมื่อการแข่งขันจบปรากฏว่าพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชพ่ายแพ้ ฉะนั้นปุณณกยักษ์จึงกล่าวว่าต้องการนำตัววิธูรบัณฑิตไป พระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชทรงคัดค้านเพราะพระองค์ถือว่าพระวิธูรบัณฑิตเป็นญาติคนหนึ่ง เมื่อทั้งสองตกลงไม่ได้จึงไปหาวิธูรบัณฑิตเพื่อให้ช่วยตัดสิน ฝ่ายวิธูรบัณฑิตกล่าวว่าตนเป็นทรัพย์สมบัติของพระเจ้าธนัญชัยโกพราช เป็นทาสรับใช้มาตั้งแต่เกิด ตนจึงต้องตกเป็นของปุณณกยักษ์ พระเจ้าธนัญชัยโก โกรัพราช ทรงเสียพระทัยมาก แต่ต้องยอมให้ปุณณกยักษ์นำตัววิธุรบัณฑิตไป ปุณณกยักษ์บอกให้วิธุรบัณฑิตเกาะหลังไป แล้วตนก็ควบม้าสินธพเหาะมุ่งหน้าไปยังเขากาลาคีรีในป่าหิมพานต์ ขณะที่ควบม้าไปนั้น ปุณณกยักษ์คิดฆ่าวิธุรบัณฑิตอยู่ตลอดเวลา จึงควบม้าเล็ดลอดไปในระหว่างกิ่งไม้และก้อนหิน วิธุรบัณฑิตจึงถามเหตุผลที่คิดจะฆ่าตน ปุณณกยักษ์ตอบว่าเพื่อนำหัวใจไปให้นางวิมาลา มเหสีของพญานาคผู้เป็นแม่ของนางอิริทันตี ถ้าหากทำได้สำเร็จก็จะได้นางอิริทันตีมาเป็นคู่ครอง วิธุรบัณฑิตได้แสดงธรรมให้ปุณณกยักษ์ฟัง สรุปได้ว่าไม่ให้ทำลายมิตร ไม่ให้หลงใหลในสตรี จนปุณณกยักษ์เลื่อมใสแล้ว จึงให้ปุณณกยักษ์พามายังนาคพิภพ วิธุรบัณฑิตได้แนะนำพญานาควรุณให้ทำบุญด้วยการแผ่เมตตาจิตให้แก่นาคบริวารทั้งหลาย จากนั้นจึงเข้าพบนางวิมาลา ทันทีที่ทราบว่าชายที่ยืนอยู่เบื้องหน้าคือวิธุรบัณฑิต นางวิมาลาก็ดีใจมาก พญานาควรุณกับนางวิมาลาได้ฟังธรรมจนเกิดปัญญาก็เพิ่มความศรัทธาเลื่อมใสในตัววิธุรบัณฑิตยิ่งขึ้นไปอีก จากนั้นจึงยกนางอริทันตีให้ปุณณกยักษ์ตามที่ตกลงไว้ ฝ่ายปุณณกยักษ์ก็ปลาบปลื้มใจเป็นที่สุด ได้กล่าวยกย่องวิธุรบัณฑิตว่าเป็นผู้มีพระคุณ แล้วได้มอบแก้วมณีดวงที่ท้าพนันกับพระเจ้าธนัญชัยโกรัพราชให้ จากนั้นจึงได้นำขึ้นหลังม้าพามาส่งยังกรุงอินทปัตถ์ วิธุรบัณฑิตได้อวยพรให้ปุณณกยักษ์กับนางอิริทันตีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วทั้งสามก็ลาจากกัน กลับชาติมาเกิดสมัยพุทธกาล ครั้นพระบรมศาสดาทรงตรัสเล่าเรื่องวิธุรบัณฑิตแล้วจึงตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แค่ในชาตินี้เท่านั้น แม้ในอดีตชาติตถาคตก็สมบูรณ์ด้วยปัญญา ฉลาดในอุบายเหมือนกัน มารดาบิดาของบัณฑิตในอดีตชาตินั้นกลับชาติมาเกิดเป็นมหาราชสกุลในชาตินี้ ภรรยาใหญ่ได้มาเกิดเป็นมารดาพระราหุล บุตรคนโตได้มาเกิดเป็นพระราหุล พระนางวิมาลาได้มาเกิดเป็นพระนาง อุบลวรรณา พญาวรุณนาคราชได้มาเกิดเป็นพระสารีบุตร พญาครุฑได้มาเกิดเป็นพระโมคคัลลานะ ท้าวสักกเทวราชได้มาเกิดเป็นพระอนุรุทธะ พระเจ้าธนัญชัยโกรพราชได้มาเกิดเป็นพระอานนท์ ปุณณกยักษ์ได้มาเกิดเป็นพระฉันทะ ม้ามโนมัยสินธพได้มาเกิดเป็นม้ากัณฐกะ บริษัท นอกจากนั้นได้มาเกิดเป็นพุทธบริษัท ส่วนวิทูรบัณฑิตในกาลนั้น เป็นเราตถาคตพุทธอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าในชาตินี้ สาธุ จบแล้วค่ะ คลิปนี้จะเป็นเรื่องของพระ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องของพระเวสสันดรใน EP 10 รอติดตามกันรับชมรับฟังกันได้นะคะ ส่วนคลิปนี้สวัสดีค่ะ